No Fly Zone คืออะไร ทำไมโปแลนด์ถึงเรียกร้องให้นาโต้ประกาศใช้มาตรการนี้เหนือน่านฟ้ายูเครน No Fly Zone แปลตรงตัวเลยคือเขตห้ามบิน เป็นข้อห้ามไม่ให้อากาศยานทุกประเภทหรือบางประเภทบินผ่านน่านฟ้าเหนือประเทศที่ถูกประกาศ ก็คือถ้าประกาศแล้วเนี่ยถ้ามีอากาศยานมีวัตถุมีโดรนเข้ามาสอยได้เลย เพราะถือว่าบอกแล้ว เป้าหมายในการประกาศเขตห้ามบิน เขาต้องการจำกัดความขัดแย้งที่ดำเนินอยู่บนพื้นดิน เพื่อปกป้องประชากรบางกลุ่มจากการโจมตีทางอากาศ ถามว่าในประวัติศาสตร์เนี่ยโลกเคยเห็นการประกาศ การใช้ No Fly Zone กี่ครั้ง ต้องตอบว่ามีไม่กี่ครั้งนะ ในประวัติศาสตร์ยุคใหม่และการหลังสงครามโลกที่สองเนี่ยการประกาศเขตห้ามบินที่เคยทำเนี่ยนับได้สามครั้ง คือ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ถึง สองพันสาม ตอนนั้นสหรัฐสหราชอาณาจักรและฝรั่งเศสประกาศเขตห้ามบินเหนืออิรักช่วงสงครามอ่าวปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ตอนนั้นคืออิรักซัดดัมฮุเซนบุกคูเวต แล้วสหรัฐสหราชอาณาจักรฝรั่งเศสประกาศเขตห้ามบินเหนืออิรักเพื่อปกป้องประชากรชาวชีอะและชาวเคิร์ด จากการโจมตีของเครื่องบินรบของรัฐบาลซัดดัมฮุเซนซึ่งเป็นซุนี ครั้งที่สองเกิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ถึง หนึ่งเก้าเก้าห้า นาโต้ประกาศเขตห้ามบินเหนือบอสเนีย อีกครั้งหนึ่งครั้งสุดท้ายคือปี สองพันสิบเอ็ด อาหรับสปริง นาโต้บังคับใช้เขตห้ามบินที่สหประชาชาติอนุมัติเหนือลิเบียในช่วงสงครามกลางเมือง และสำหรับกรณียูเครนนะฮะ ยูเครนออกมาพูดหลายครั้ง แล้วหลังๆเขาก็เลิกพูดแล้วเขาเหนื่อยมั้ง แต่นี่เป็นครั้งแรกนะที่ชาติสมาชิกนาโต้ออกมาพูดเรื่องว่าควรจะประกาศ No Fly Zone บนยูเครนได้แล้ว ก็คือโปแลนด์ ช่วงต้นสงครามยูเครนเคยร้องขอนะ เพราะว่ารัสเซียใช้วิธี ยิงขีปนาวุธถล่มนะ ส่งโดรนเอาเครื่องบินขึ้นมายิง คือถ้าเป็นเขตห้ามบินเนี่ยนาโต้จะต้องส่งฝูงบินเข้าไป ตระเวนนะรัสเซียก็โดยสมมติฐานว่ารัสเซียจะไม่กล้าเข้ามา ถ้าเข้ามาก็รบกัน แต่นาโต้ไม่เคยทำ